เมื่อวานนี้ชลบุรีเพิ่งจะมีงานใหญ่นะครับอย่างที่เราทราบโรดโชว์ครั้งแรกของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
อ่า
ยิ่งใหญ่มากเปิดตัวที่ชลบุรีนะครับซึ่งกำลังจะเป็นเมืองที่ ยิ่งใหญ่และก็มีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามีความมั่งคั่งทุกด้านทุกวันนี้เป็นจังหวัดที่2รองจากกรุงเทพในแง่ของตัวเลข GDP นะครับความเจริญเติบโตเนี่ยมันบ่งบอกเลยว่ามาจากจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้โรดโชว์ที่แรกนะครับก็ที่ชลบุรีคุณทิพานันท์สิริชนะนะครับประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกภาพที่พี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมโรดโชว์กับพรรคนะครับเวทีแรก ที่จังหวัดชลบุรีนั้นล้นหลามเพื่อฟังการปราศัยของบรรดาผู้บริหารนักการเมืองนะครับระดับส่วนท็อปของทางพลังประชารัฐแล้วก็แน่นอนฮะโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ขึ้นมาอย่างกับนะฮะ มีลิฟต์ยกขึ้นมาเลยนะครับ
เออ
จะวิ่งขึ้นมาก็เกรงใจฮะ เห็นไหมมีลิฟต์ยกขึ้นมาเลยนะครับส่วนเราผู้บริหารเนี่ยอยู่บนเวทีแล้วมาถึงก็นี่ฮะนี่
<laughs>
บนจอพลาสมาก็มีรูปท่านอยู่แล้วนะครับ ก็มีคุณกรุงศรีวิไลนะฮะ มีทางท่านเลขาธิการพรรคนะฮะคุณสันติพร้อมพัฒน์นะฮะ มีท่านสุชาติชมกลิ่นคนนี้แน่นอนฮะเจ้าถิ่น
อ่า
ที่ชลบุรีนะครับ นี่ แล้วก็ดูสิฮะเต็มเวทีเลย
โอ้โห
แทบจะตกขอบอะนะฮะ
เออเออ
โอ้โหนี่ฮะ มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ มีสสอีกหลายคนบรรยากาศนั้นพี่น้องประชาชนก็ส่งเสียงเชียร์ลุงป้อมสู้สู้ลุงป้อมอยู่ยาวลุงป้อมสู้สู้เป็นกำลังใจมากนะครับคุณทิพานันบอกไม่แปลกใจที่ภาพความสุขและความอบอุ่นที่พี่น้องชาวเมืองชลมอบให้เป็นเพราะผลงานที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์นะครับท่านนายกแล้วก็พลเอกประวิตรนะครับรองนายกและแกนนำพรรคที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดินได้ทำงานอย่างหนักมุ่งมั่นผลักดันโครงการที่สร้างความสุขให้กับชาวเมืองชลเช่นโครงการบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออกทำให้ประชาชนไม่ขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคการเกษตรอุตสาหกรรมและไม่ประสบปัญหาน้ำท่วมตลอด2ปีที่ผ่านมานโยบายสำคัญที่ถูกใจพี่น้องประชาชน ชาวภาคตะวันออกก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกที่เราเรียกกันย่อๆว่า EEC นะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนนะครับโรดโชว์ของพรรคในคราวนี้เป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องได้แสดงออกและรับฟังนโยบายของพรรคได้สื่อสารกันโดยตรงเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและการมีส่วนร่วมในการผลักดันการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่และจะเป็นก้าวต่อไปในการขับเคลื่อนเช่นนี้ทั่วประเทศฮะ นี่ฮะ จะมีการขับเคลื่อนเช่นนี้ต่อไปนะทั่วประเทศจังหวัดต่อไปเนี่ยคือเพชรบุรีท่านผู้ชมฮะเพชรบุรีเตรียมตัวฮะ